ชี้ดวงดาวเสาร์ราหูคู่มิตรใหญ่ ราศีพิจิก ได้บ้านได้รถมาดูดีกว่านะพิวนะโชคใหญ่ของพิจิก
ได้บ้านได้รถ
ถือว่าเป็นพิวนะที่ใหญ่และชัดเจนนะคะ มีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ได้ที่ดินนะคะ
หลังวันที่ 23 สิงหานะครับ ดาวเสาร์ที่สถิตในราศีมีนเนี่ยถอยกลับมาในเรือนพันธุ
อืม ค่ะ
ซึ่งในขณะที่ถอยกลับมาเนี่ยดาวราหูเนี่ยมารอตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาแล้วนั่นก็หมายความว่าดาวคู่มิตรใหญ่มาเจอกันในเรือนพันธุเรือนของบ้านเรือนที่อยู่เรือนความมั่นคง
อืม อืม อืม
เกิดภิกขวนะโชคใหญ่ในชนสาราหูจรต้องพระเสาราในเรือนพันธุ
ค่ะ
ชาวราศีพิจิก เกิดความมั่นคงอย่างน่าอัศจรรย์หลายประการมันจะเกิดการขยับขยายโดยปริยายนะครับคนที่มีบ้าน
ค่ะ
มีที่อยู่อยู่แล้ว
อืม
ที่อยู่หรือว่าบ้านของคุณเนี่ยจะกลายเป็นสถานที่ทำงานมันจะโกลาหลคนนั้นเข้าคนนั้นออกติดต่อคนนั้นมาทำตรงนั้นทำตรงนี้เนี่ยมันจะวนคือบ้านเราเนี่ยจะกลายเป็นวุ่นวายแต่มันเป็นข้อดีคือยิ่งวุ่นวายเงินยิ่งเข้า
อืม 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 อืม
นะครับ